สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสิพาขึ้นไปเที่ยวชมวัดมาไปเบิ่งนำกันพี่น้องวัดเพิ่นงามงาม
ขึ้นไปเด้อย่างออกกำลังกาย ย่างฮอดบ่ เนี่ยพี่น้องงามงามผู้ใดบ่ทันมามาเด้อ สีดาและสิย่างฮอดบ่
มันแดดหลายพี่น้องให้สีดาเอาโดรน บินขึ้นไปชมก่อนแล้วจั่งสิขับรถขึ้นไปนำก้นเซาเมื่อยซะก่อนพี่น้องฮ้อนฮ้อน ขึ้นมาฮอดข้างบนแล้วพี่น้องมาไปเลาะเบิ่งนำกัน มาเลาะชมข้างบนพี่น้อง สิไปทำบุญนำเพิ่นจัก
Was ist das? Dann ich schieb dich dahin. Guck mal, Nachmann. Guck mal. Wenn du böse, ich schieb dich dahin. Ja?
Bleib stehen, Schatz. Schatz.
Ah, kann ich.
เดี๋ยวสิพาเลาะขึ้นไปอันข้างบนพี่น้องมาอัน บูชาเทียน จุดเทียน เพิ่นว่าจุดแล้วก็ไปลอยน้ำไล่เคราะห์ไล่เข็ญไล่โรคไล่ภัยหม้องนี้จุดเทียนเด้อพี่น้องเด้อศรัทธาเพิ่นก็20 บาทแล้วแต่สิให้หั้นล่ะว่าตู้บริจาคเพิ่น เดี๋ยวจุดเทียนแล้วสิไปไหว้พระข้างบนพี่น้อง
นะคะ เอาดอกไม้ธูปเทียนไปขอพรปู่เสร็จแล้วค่อยไปอธิษฐานเติมน้ำมัน
มาชมวังชมโบสถ์ชมเจดีย์เพิ่นเด้อพี่น้อง วัดงามงามบรรยากาศ ธรรมชาติสวยงามผู้ใดบ่ทันมาขึ้นมาเด้อ มาชมมาเที่ยว เอ้ยลูกขออนุญาตบาดคำถ่ายวิดีโอ ไปเผยแผ่เด้อปู่เด้อบ่ได้ลบหลู่ไปให้หมู่ให้พวกให้คนเพิ่นบ่ทันรู้จัก คนเพิ่นบ่ทันเคยมาให้เพิ่นได้มาอยู่มาเซาให้มาชมบุญบารมีนำกันผู้ใดบ่ทันมามาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยงามแท้ๆวัดเพิ่นอยู่เทิงภูเขา ธรรมชาติสวยงาม
น้องอาคินจับได้267นะลูกหมายเลขสร้างศาลาครอบครัวเรา
มาพี่น้องมาเลาะชมนำกัน มาเบิ่งนำกันด้านบนพี่น้อง มื้อนี้แดดแดดจะมันแดดคักแดดแน่จะมันร้อนคัก อันมาไหว้พระ มาไหว้พระขอพรก็นั่งก็สิบ่ได้ร้อนหลาย มันร้อนมันอ้าวหม้องนี้เพิ่นนั่นให้จุดเทียนแล้วก็มาลอยเด้อพี่น้องเด้อถ่ายบ่ครบถ่ายบ่หมดดอกพี่น้องเอ้ยมันร้อน มันร้อนหลาย ผู้ถ่ายก็ร้อน จักสิเฮ็ดแนวใดแหน่จั่งว่าถ่ายได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องผู้ใดบ่ทันมามาเด้อวัดเพิ่นงามงามอยู่เทิงภูเขาวิวงามงามวิวสวยๆไกลแหน่ผู้ใดอยู่ไกลก็ว่าไกลแหน่เนาะแต่ว่าผู้ใดอยากมาก็บ่ไกลดอกพี่น้องถ้าว่าอยากมาแล้วอยู่ไกลปานใดก็มาคือว่านั่นล่ะอันนี้จากมาจากเยอรมันก็ยังมาฮอดอยู่ถ้าสิว่าไกลเดี๋ยวสิพาไอ้สีดาไปทำบุญจักหน่อยพี่น้องแล้วแต่ศรัทธาตามศรัทธาเด้อ
รั กเพียรสร้าง
Am Tempel, da kauft man Wachs.
น้องโบนัสนะคะเด็กหญิงเทพธิดา
Das ist Wachs
รัตน์หานโสพลนะคะจากอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ร่วมบุญสร้างศาลาเพิ่มมาอีก 100 บาทนะคะ
verschiedener Arten. Spendet. Spendet. Moment.
ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับ
Und dann kommt der Wachs da rein, schmilzt.
ท่านทั้งครอบครัวด้วยนะ
Und aus dem geschmolzenen Wachs werden Riesenkerzen.
คะ บุญรักษาคุณนันทภพ
Hier entstehen Riesenkerzen.
คุณสิริรักษ์น้อง
Da guckt der Docht raus
โบนัสให้มีแต่ความสุขความเจริญ
und die werden dann ganz groß, so Kerzen.
สุขภาพร่างกายก็ขอให้แข็งแรง
Und Vorsicht, heiß.
มามีชัยไปมีโชคนะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุค่ะ
Danke.
นะลูกเนาะเปเตอร์กับคุณจุธารัตน์สเตฟเฟอร์
จ้า
พร้อมครอบครัวนะคะ ท่านมาจากนิคมคำสร้อยมุกดาหาร ร่วมบุญบริจาคสร้างศาลามาอีก 500 บาทนะคะ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับท่านทั้งสองนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองท่านให้สุขกายสุขใจด้วยบุญนี้ ให้ท่านทั้งสองร่ำรวยบุญร่ำรวยเงินทองยิ่งขึ้นกว่าเดิม
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้า สิพากันไปเลาะไสล่ะพี่น้อง มันฮ้อนหลาย ฮ้อนฮ้อน มายามนี้ก็ยังฮ้อนอยู่